วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ Victory City Roleplay นะครับ เป็นเซิร์ฟในมือถือนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้าเมืองมาเลยนะครับ อันนี้เราก็มันจะมีของขวัญครับ กาชาปองนะครับ ของเด็กใหม่ แล้วก็มารับตรงนี้อีก ตอนเข้าเกมมาแรกๆนี้มันจะได้ตังค์อยู่ 5,000 นะครับ แล้วก็พวกอาหารน้ำอย่างละ 5 นะครับ โอเคเซิร์ฟนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โอเคครับ ก็คล้ายๆกับเซิร์ฟอื่นๆนะครับ มีตู้ปลาด้วยนะครับ ตู้ปลาสำหรับผู้ทำกฎผิดกฎนะครับ ทำค้างคาวก็มีนะครับ โอเค เรามา test สักงานนะครับ เฮ้ย ช่างไฟอยู่ใกล้ครับ ลองไอ้นี้ก่อนเลยนะครับ กระดาษอยู่ไหนอ๋อกระดาษอยู่นี่นะครับ กด N อ๋อ มันเป็นรถเช่านะครับ มันยังไม่มีรถของตัวเอง โอเคครับ ไปเลยนะครับ หมอบไปเลย ภาพมันก็จะหน่วงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้นี้ผมลงมอดเยอะเกินนะครับ ก็ดีนะครับ FPS วิ่งตกไม่ถึง 25 นะครับ โอเคครับ ก็ถึงแล้วครับ ที่สมัครงานช่างไฟ โอเค วิ่งตรงไปเลยนะครับ กด N โอเค แล้วก็ได้เป็นช่างซ่อมไฟนะครับ อยู่จุดไหนวะ สักครู่นะครับ นี่นะครับ ตาม GPS ไปเลยครับ มันจะมีบางที่นะครับ ที่มันจะกระตุกนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้อัดทำคลิปอะไรมานานแล้วนะครับ ไม่มีเวลาสักทีนะครับ นี่ก็เพิ่งได้มาทำต่อ โอเค เราก็ถึงแล้วนะครับ ไม่รู้เสียงรถนี่จะกลบเสียงพูดผมไหมนะเมื่อกี้ โอเค ก็กด N ไปเลย รอครับ เซิร์ฟนี้เขาไม่ได้จ้างนะครับ เต็มใจผมเสนอทางนั้นนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้ระบบมันก็ค่อนข้างดีนะครับ เท่าที่ดูคนอื่นเล่นมา อ๋อ ต้องรอ1 นาทีนะครับ โอเค รอไป อันนี้พวกหมดต้นไม้ก็ลงครับ หมดตัวละครนี่เพิ่งลงได้แค่ตัวเดียวนะครับ หาดูระบบต่อนะครับ กาชาปองเปิดได้ไหม ของสีแดง ใช้ อ๋อ มันบวกกระเป๋าเพิ่มนะครับ กล่องสีแดง กาชาปองใช้ สุ่มกันเลยครับ ก็ได้รถป๊อปมานะครับ จากการสุ่มกาชาปองนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็หาโหลด ได้ทั่วไปเลยนะครับ ก็มีคนทำให้ดาวน์โหลดเยอะอยู่นะครับ คนรีวิวก็เยอะอยู่นะครับ ก็ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาทำเป็น part ต่อไปนะครับ บาย